ก็สวัสดีครับ เมื่อโรงกลึงปิดบรรลัยการช่างก็ได้มาเกิดนะครับผม อันนี้ก็เป็นขนาดรูของล้อผมนะครับผม แล้วก็อันนี้เป็นขนาดเอ่อเหล็กสตัดของผมนะครับ มันก็จะใหญ่กว่าตัวล้อนะครับผมบรรลัยการช่างก็ <laughs> จะใช้เอ่อไฟเบอร์นะครับค่อยๆลูบแบบนี้ครับ ข้อควรระวังนะครับ ควรเลือกใบที่มันหมดแล้วนะครับ แบบใกล้หมดให้มันเหลือเล็ก ๆ แล้วค่อยมาทำแบบนี้ได้นะครับ ก็จะค่อยๆหมุนไปเรื่อยๆครับผมอ่าก็จะหมุนแบบนี้ทั้งสองฝั่งเลยนะครับผมอ่าก็เหมือนการหมุนลดขนาดนะครับผม เพื่อที่เราจะได้ใส่ตัวเพลาของเราหรือว่าตัวเหล็กสตัดของเราร้อยผ่านตัวล้อได้นะครับผม ในส่วนเรื่องระยะนะครับ เราก็ต้อง mark ไว้นะครับ ผมก็จะใช้เมจินะครับในการ mark ไว้นะครับผม แล้วก็ค่อยๆหมุนไปแบบนี้นะครับ ก็ค่อยๆหมุนไปครับ แล้วก็เช็คไปเรื่อยๆครับผมว่าขนาดเราใกล้ได้หรือยังนะครับอ่าก็จะประมาณนี้นะครับ ในเรื่องของการทำนะครับ ไม่มีอะไรมากมายครับผมอ่าเดี๋ยวเราก็นำล้อมาเช็คนะครับผมอ่าก็ลองเสียบดูครับผม อ่าถ้าเสียบไม่เข้าก็หมุนอีกหน่อยครับผมก็ค่อยๆหมุนแผ่วๆนะครับ อย่ากดเลยนะครับผม ค่อยๆทำไปเรื่อยๆนะครับสังเกตใบผมก็จะเล็กมากครับ ไม่สามารถที่ตัดได้แล้วนะครับผมก็ถึงจะมาทำได้อย่าใช้อันใหญ่ๆมาทำนะครับ อันตรายนะครับผมอ่าก็ค่อยๆหมุนไปเรื่อยๆนะครับผม อ๋อแบบนี้เลย ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ค่อยๆไล่ไปเรื่อยๆนะครับผม อ่านี่ก็จะเป็นครั้งสุดท้ายแล้วนะครับ เดี๋ยวลองมาใส่ดูว่าจะใส่เข้าหรือเปล่านะครับผมก็ค่อนข้างใส่เข้าอย่างพอดีเลยนะครับ สวยงามเลยนะครับผมเราก็ต้องค่อยๆใจเย็นนะครับค่อยๆใส่ไปเรื่อยๆนะครับผมต่อมานะครับผมก็จะเอาน็อตมาใส่แบบนี้ครับแล้วก็จะเจาะรูร้อยผ่านเพื่อที่จะใส่ตัว pinlock นะครับผม pinlock แบบเดือยนะครับผมก็จะเจาะในตำแหน่งแบบนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูครับว่าเราจะเจาะแบบไหนนะครับผม อ่าเราก็จะเจาะที่กลางน็อตนะครับแบบนี้เลยเพราะว่าเราต้องหาระยะไว้ก่อนนะครับ แล้วก็ทำการเจาะนะครับผมไม่ใช่ว่าอยู่ๆจะมาเจาะนะครับ มันจะใส่ล้อไม่ได้นะครับผม ก็จะทำแบบนี้ครับทั้งสองฝั่งเลย ก็จะเจาะผ่านน็อตครับผมอ่าเดี๋ยวค่อยๆเจาะไล่ไปเรื่อยครับ เพราะว่าดอกมันค่อนข้างเล็กครับ มันก็จะเจาะยากนิดนึงนะครับผม แต่ว่าก็ไม่ใช่เรื่องยากนะครับผมก็ค่อยๆไล่ไปเรื่อยๆครับ อ่าถ้าดอกมันสั้นไปเราก็ขยับตัวเอ่อตัวปะไอตัวพื้นรองเพื่อที่จะปรับขึ้นไปนะครับผมก็จะประมาณนี้ครับ ก็จะเจาะจนกว่าจะทะลุเลยนะครับผม ค่อยๆไล่ไปเรื่อยๆนะครับ ประมาณนี้เลย อ่าก็จะได้ประมาณนี้นะครับผม ต่อมาเราก็มาเริ่มอีกฝั่งหนึ่งเลยนะครับผม อีกฝั่งหนึ่งก็เจาะเหมือนกันครับผม เจาะร้อยผ่านตัวเพลาของเราแล้วก็ผ่านน็อตไปด้านล่างครับ เพื่อที่จะใส่ pinlock นะครับผม เจาะไปเลย นี่ก็เป็นเอ่อบรรลัยการช่างนะครับผมโรงกลึงสามโรงปิดหมดเลย <laughs> ไม่รู้จะไปไหนนะครับผมงานก็รีบนะครับ ก็เลยต้องใช้วิธีนี้ครับ จริงๆวิธีนี้ก็ใช้ได้ครับ แต่ว่าเอ่อเราก็ต้องดูด้วยว่าเรา fix เรื่องเอ่อพิกัดอะไรหรือเปล่า ถ้าไม่ fix มากมายก็ใช้ได้นะครับผม อ่ะอันนี้ก็เป็นลักษณะงานที่ได้ครับ ในการเจาะร้อยผ่านทั้งสองฝั่งนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผม อ่า อันนี้ก็เป็นลักษณะการใส่ pinlock นะครับ pinlock ก็ใส่ไปแบบนี้เลย เดี๋ยวเราก็งอพับลงนะครับผมเดี๋ยวเราก็จะมาทำการประกอบล้อให้ดูนะครับว่าจะใส่ยังไงนะครับผม ก็จะใส่ล้อไปก่อนครับแล้วก็ใส่น็อตเข้าไปแบบนี้นะครับผม เอาจริงน็อตมันก็พอขันได้นะครับเพราะว่ามันยังมีร่องเกลียวเหลืออยู่นะครับอ่าแต่ว่ามันก็ไม่ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะครับก็ต้องมีปิ๊นล็อกนะครับเพื่อให้น็อตมันทรงตัวได้นะครับผมนี่เราก็หมุนหารูให้ได้นะครับ อ่าแล้วก็จะใส่ปิ๊นล็อกเข้าไปเลยนะครับผม อ่าเดี๋ยวมาดูครับว่าเราใส่ปิ๊นล็อกยังไงครับก็เสียบลงมาแบบนี้ครับผม ก็จะได้ประมาณนี้เลยนะครับผมถ้าชอบก็ฝากติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับจะได้มีเทคนิคดีๆมาแชร์พี่ๆนะครับขอบคุณครับ